ห่วยคือเป็นตาเต้นใส่แท้ <laughs> สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
โอ้ยมีเฮ็ดไอ้ข้าวคลุกกะปิเด้อ
ข้าวคลุก
คลุกกะปิ
กะปิเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้
มีอันไอ้มะม่วง
มะม่วงมะนาว
มะนาว
ครับ
พริกหั่น
พริกหั่นครับ
แล้วก็มี
จานนี้ก็คือ
กุนเชียง
กุนเชียง ต่อมา
ไข่
ไข่ทอด
ไข่ทอดหั่นเป็นฝอยๆ
ครับ
หมูหวาน
หมูหวาน
จ้า
ผักก็มีแตงกวา
หัวหอม
หอมแดง
หอมแดง
หั่นครับ ส่วนตรงกลางก็คือข้าว
ข้าว
คลุกกะปิ
กะปิ
โอ้สุดยอดเลยครับ
แซ่บดีเด้อ
โอ้มื้อนี้สร้างความลำบากใจแล้วครับ
อีแม่เขาก็เลย
จักสิเลือกกินหยังนะครับ
อีแม่เขาก็แล้วเด้อมื้อนี้อีแม่เขาก็แล้วเด้อ
ครับ ครบสูตรมื้อนี้วันเสาร์เนาะ
ค่ะ
ไปขายของบ่ได้อีกแล้วฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับเนาะ
แล้ว
มื้อนี้ก็ทำท่าว่าสิตกเบิดมื้อละครับ ครับ ตัดสินใจบ่ขายของ
บ่ขายของ ขายยังขาย
โอ้แต่ฝนตกถ้าฝนตกดูๆนี่บ่ดีเด้คุณแม่ คุณแม่อ้วนเด้นี่
กินกับหมูไก่โอ้ย
ครับ ฝนตกขายของบ่ได้คุณแม่ก็ทำกับข้าวกับปลาเนี่ยกินโอ้ยหรูหรา
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เป็นไงคุณแม่ฮะ
เยี่ยม
เยี่ยมหมายถึงแซ่บ
แซ่บแซ่บแม่เฮ็ดเองได้นี่ก้อนหัวเลย ก้อนหัวเลย
เออนะฝนตกพรำๆกินข้าวแล้วก็
นอนจะนอนสิไปนอนแล้วฝนตก
ท้องก็ตึง
ตึงน้ำตาหย่อน
หนังตาก็หย่อน กินแล้วก็นอนครับ
แซ่บอีหลีเด้อ
ระวังอ้วนเด้อคุณแม่
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน ข้าวคลุกกะปินำกันมาเด้อ
ครับฝนตกนะครับเนาะไปไสบ่ได้
ลูกเดียว
สุดยอดเป็นตาแซ่บพะโล้
แซ่บพะโล้มาเด้อตากล้องมากินข้าวนำกันเด้อ
ครับครับครับโอ้ย
อีแม่กินผักเอง
จักสิตักหยังใส่หยังเนาะคุณแม่เนาะเป็นตาแซ่บ
หลายอย่าง แซ่บ
ข้าวคลุกกะปิ
แซ่บอีหลี
ครบสูตร จักหยังต่อหยังเลยเอาเลือกกินครับพี่น้องครับ
มันบ่ได้ใส่บักนาวใส่บักม่วง
ครับคุณแม่ก็บ่
รบกวนหลาน
ทรมาน บ่ทรมานพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
ครับ
กินข้าวนำกันเด้อค่ะ
กินไปนำฟังเพลงบรรเลงไปนำโอ้ยที่มันออนซอนนะครับ
มีความสุขค่ะ มีความสุขตลอด
ม่วนกับม่วนมีความสุขนะครับเนาะ อันนี้แหละครับชีวิตของคนเฮานะครับเนาะอย่าไปโศกไปเศร้า
เห็นไหมค่ะ
เอาส่ำนี้ซะเป็นหยังล่ะคุณแม่
จำนี่ได้จ้ะ
ทรมานผู้เบิ่งนี่ ครับสวัสดีครับ